สองโลกว่าว่าซั่นเพิ่นว่า
มันแม่นบ่สองโลกว่า
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะเนาะ
แนวใส่โซดามานำบ่
เกี่ยวกันแล้ว
เพียงแต่ที่น่ะโอ้ยบ่กล้าเบิ่งได้เป็นแนวนี้
ไปซื้ออยู่ไสบ่ค่อยยืมใส่ในเพียง
แว่นตาบ่เห็นหุ่งบ่
เอาเอาไปเสียมาลองมึงเอา
ซาแล้วสู่ซา ว้าว
ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมๆเลย เขาเอาลงอยู่จะย่างไปใส่เลยนี่
สุกไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์มาเด้อ เอฟ ซี สุหม่องสุบ่ละครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมาแซ่บๆนำกันนำหมู่ทีมงาน สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลครับบ้านไกลขีดติดกัน เอฟ ซี ว่าสิอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ดี บรรยากาศบ้านนอกก็อึมครึมครึมอยู่นี่ล่ะเมื่อวานก็ตกแน่มื้อนี้บ่ทันได้ตกอยู่ดอก แต่ว่าตกมาช่วงมื้อหันนี่อยากก็ล่มมานำเขาก็อยากล่มแน่เด้เขาดอเพิ่นนี่ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวสิล่มมาเถินให้ได้เก็บได้เกี่ยว สั้นศพรอเบิ่งจักปีนี้เปียงฝนฟ้าอากาศก็ได้ มาแต่ฝนก็พอไข่อยู่เด้
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แนวสวยๆเฮา
โอ้อ่อนซ่อนเลยเนาะเห็นบัดนี้ก็เลยน้องไอ้
อืม
อันนี้จักโลวัยรุ่น
จังแม่นหมาน
สองโลกว่าว่าซั่นเพิ่นว่า
มันแม่นบ่สองโลกว่า
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะน้องไอ้ว่า
เจ้
สิบ่เข้าสามพุ่นบ่เนาะ
เออ
ก็สิพูนตัว
เพราะว่ามันมันหลายกว่า
มันกลัว
เพราะเพราะว่ามันอ้วนแหม
แม่นคือสิ
อืม
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ยกยกว่ากันน่ะ
น้องไอจังไดมาหมานคักหมานแหน่
หมานเลย
สิประมาณ
คักอยู่เนาะ
แปดสามพุ่นล่ะคิดว่าอยู่ดอก
แม่นเพิ่นว่าสองกว่าๆว่าซั่น
ตัวใหญ่
ก็สิแม่นความน้องไอล่ะ
อืม
อืม
พี่น้องมาเบิ่งลายเด้อครับนี่
อืมโอ้ยมันมีวันเบิ่งอยู่ติ
ตาดีได้ตาร้ายเสียพุ่นพี่น้องครับ
อืม ลายคืองูทันท่านเนาะ
แม่นอันนี้ปึ๊บปึ๊บ
เปิดตัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยคันแม่นเฮาได้นี่ตามมนต์หมองกล้องอยู่ว่ะ
ปึ๊บ นะ อืม
อืมดีใจคักเนาะ
คันแม่น บ่ปุ๋ยว่าล่ะคันได้บ่ได้เข้าบ้านง่ายดอกบ่ได้เข้าเรือนง่ายดอกขี่รถอ้อมที่เว้อเว้อห้องเป็นทางแม่นหยังเว้อได้ไปไงไปแล้วบัดนี้
แล่นอ้อม ไปข่อยเบิ่งแหน่นั่นตัว
เออ
ทอดเกล็ดบ่เฮานี่ทอดเกล็ดบ่
หยุดจ้ะ โอ้ยมันบ่แม่นแนวทอดติ
ทอดเจ็ดมันน้อยเจ็ดมันน้อยเห็นบ่
มื้อนี้สิเฮ็ดปลาจุ่ม
คันเราทอดคือมันสิมุนเลย
อืม
โอ
อืม
เกล็ดบ่ใหญ่เนาะ
้
อ่า
แม่นคันเจ็ดใหญ่มันบ่น้อย
ไปว่าปุ๋ยเอาไปคั่วกัน
เอาให้เบาปุ๋ยลงมือครัวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดปลาจุ่มครับ
ปลาจุ่ม
ทีมงานก็อีกจักหน่อยก็สิมา ทั่วมาถึงกันดอก ต่างคนต่างเฮ็ดซอยกันผู้นั้นแหน่บายนั้นแหน่นี่แหน่ก็ สิบ่โดนตีเนาะได้กิน
ได้ใส่ใบโหดบ่ฮะ ข่อยไป ดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า เอา มันก็มากพี่น้อง ไปผักไปเห็ด
แม่น้องไอเตรียมผัก
มาปุ๋ยเตรียมปลา
ประตูกำลังดังไฟ
ก้นดังเฮ็ดคนละหน้าที่
คิดพ้อบ่าวแอดัง
ดัง
<laughs>
อยู่ไฟอัน ปานเฮ็ดอิหยัง
แต่เลียตนเว้ย
อ่าแต่เราไปอยู่ผู้เดียวเราสิได้กินบ่ แล้วก็ใส่แก๊สแล้วเนาะ
ได้กินแล้วมีแนวอ่อยไฟอยู่
เตี้ย แล้วมีฉี่ยาง
แม่น
ยางพาราดิ
กระโปแตกหมดนั่นแหล้ว
น้อยไฟ นั่น อย่าไปล้างผักจะเข้ากัน
แม่น้องไผ่เตรียมมา ปั้นน้ำจิ้มแล้วจ้ะ นี่ นี่พริก ขิงจ้ะแล้วก็รากผักชี ต้มน้ำซุปจ้ะ ไฟติดแล้ว นี่เครื่องเรามีข่าตะไคร้ ขิง
ต้น
รากผักชีจ้ะ ลงไป บ่ตำเด้อจ้ะบัดนี้ทันสมัยแล้ว ซื้อเครื่องปั่น
โอ้ข้อยว่าหม้อหุงข้าว
ขิงลงจ้ะ
อันนี้มันแล้วเนี่ย
ขิงเราซอยไว้
อืม
อั่น รากผักชีลงไปพร้อม ชูรสลงจ้ะ น้ำตาล ลงไปเลย ปั่นนำกัน
มันสิได้ข้นๆว่าติ
เต้าเจี้ยว ลงไป พอละ หลายโพดบ่
เอาใส่รวดมันลงไปแล้ว
เถี่ย
อือ
เอาลงแล้วก็ลงเลย
บ่หลายดอก อืม
ซีอิ๊วลงไปจักหน่อยจ้ะ ให้มันหอมหอม
ซีอิ๊วขาวแม่นบ่
ขาวเนี่ย เติมบักนาวจักหน่อย เอาสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง
สูตรอีสาน
แซ่บไผแซ่บมัน
สูตรอีสานว่ามันได้เลียมือบ่นี่ว่าติอืม
น้ำใส่ไปจักหน่อยจ้ะ อ่ะ หมดนี่ล่ะ
อืม
สิไปปั่นเด้บัดนี้ แบบทันสมัย
โอ้
ข้างนี้มันอีคืออิหยังคะเนี่ย
จักแหล้วหมุนหมุนสร้างหมุนเร็วว่ะลองมึงนะจั่งนี้ว่าจั่งซั้นโอ้โอ้
เดี๋ยว เนี่ยมันก็ดังคือกัน
โอ้เอาเอาเดี๋ยวกดโดนมันสิเป็นคือของข้อย
บ่
กดแล้วว่าเอาลองมึงดูบัดนี้
เปิด
เป็นไว้โคสาวเดียวจ้ะ
ติ
เจ้โอ้
นั่น
พู้นน่ะพี่น้อง
โอ้ได้การแล้วตั่วเนาะ
หอมห่วยห่วย
ว้า
ไป
แน่นอนอีหลี
พอแล้ว
มันเป็นเหล็ก
ซิมจักหน่อยก่อน
อืมชิมหลายๆก็บ่เป็นหยังคันหลายปานนี้
ว่ามันเป็นรสชาติใด
โอ้รสชาติกลมกล่อมบ่ว่าติ
แซ่บแล้วเดะ
ฮ้วยแซ่บบ่ตั่วอื้อจั่งสิว่าจั่งซั้น
เหลือแต่ปลาเหลือแต่ปลาแบบนี้เลย
เฮ็ดแนวกินว่าสิลืมชูรสอีกเด้ว่า
ปลาจุ่มปลาจุ่มสิลืมผงชูรสคือมื้อนั้นบ่ได้เดะติ
แม่น้องออมสินจ้ะได้บักเขียบ
บัก
ปลาจุ่ม
เฮียนยามม่อนนั่น
ปลา โอ้
แต่ว่าบ่ทันสุก
อืมเนียนเอายามหิวๆมามันสุกคือเก่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวก็สุก
อืมแม่นทางนี้กำลังเตรียมหั่นผัก
แล้วเราเหลือแต่ปลาบัดนี้
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเบ่าวปุ้ยคั่วปลาอยู่ปลาตัวใหญ่มันคั่วนั่นโดนเติบอยู่เดะ
จังเอามาหั่น
อืมแม่นจั่งค่อยมาเก็บ
บ่าวปุ้ยเลามาคั่วแต่ก่อนหมู่พู้น แต่ว่าเลาเฮ็ด
อืม
เราแล้วรุ่นโมเลยแล้ว
ช้า
เอาๆ
ยาก
เฮ็ดช่วยกัน
มันนี่เลยว่า
สิปรุงน้ำซุปจ้ะบัดนี้
มาปุ๋ยเรียบร้อยแล้วตีทางพุ่น
ชูรสลง ซีอิ๊ว พี่อยู่กับฮู้ใหญ่ดีดี เอายับของ เราเกี่ยวลงบ่เอาเอาหมดโลดน้ำตาลไม่มี ตาลลงจักหน่อย
อ๋อเข้มข้นขนาดเลยตัวมื้อนี้น้ำซุปนี่ ตรงเลย ปลาเฮามาบัดนี้
ปลา
ป๊าด ซี่โครงตินี่อื้อ
บ่แม่นแต่โครงเดะ เนื้อก็หลายคือกัน
ติ เนื้อ ลงไป
บ่
เอ้อ
อิหยัง
โอ๊ย มันโดดก่อน
<laughs> ข้อยหยับออกก่อนกันข้อยย้านมันโดดใส่
ปลามันโดด
มันบ่ทันตายติ อือ
คุยนั่งออกบ่
อือ
เอาคนสิถามตัวว่าหนังออกบ่
ที่เขาว่ามันอยู่
เอาออกโลด
ขาวจั๊วะคือเก่าติบ่าวปุ้ย
หาวจั่วหน้าเกี้ย
เอาโซดาเรามีบ่ล่ะบ่าวปุ้ย
ปูไปเอาอยู่
มีรุ่นเจ้าอยู่
ติ เอาแนวใส่โซดามานำบ่
เกี่ยวกันแล้ว เอาใส่โซดา
เกี่ยว
<laughs> แนวผสมโซดาแหม เอา
น้ำแข็งแล้ว
อืม
แข็ง
<chuckles>
แข็งคือน้ำแดง
โอ๊ย
น้ำม่วง
มันต้องมีแนวผสมโซดาตั่ว
ผักบุ้ง
มันจั่งแซ่บ
ต้นแก้วว่าติ
สารุ่นบ่มีบ่
อืม
แซ่บนะ
กำลังเอาออก
หนังแซ่บแซ่บ
จงหนังไว้พร้อม
กรุบกรุบอยู่เนาะหยาเนาะ
แม่นกินหนังกันปลาโดนี่ว่ามัน แซ่บ มันอีกไปน้อน้องไอ้อะ
มันไปติ
ใกล้ปิดเทอมแล้วล่ะ มา
เครื่องบ่แม่นเฮาสิได้ไปหานำบ่ฮะ
ปิดเทอมนี่ก็
ไปกินข้าวปลาน้ำหนองไอ้อยู่
คันแม่นตึก
คันบ่ไปสิได้บ่ล่ะ <chuckles>
ตึกได้แค่แน่เนาะคันแม่นตึกได้นะ
อือ
คือหม้องตึกแหไปจั่งซั้น
อ๋อ ขนาดเอาไว้หลายมื้อยังสด เนื้อ ไอ้บายอยู่เนาะ พู้น
อัดแข็งเลยเด้มันเลยนั่น
อืม ยังสดอยู่
ซ้ำนอกมันเลยเนาะ
แม่น
นอกมาพร้อม
บ่ได้ปล่อย
มันสิได้ซื้อถังอันนั้นให้น้องไอติ
ซื้อแหน่
อืม
<chuckles> ถัง
น้ำแข็งสิ
ถังแช่
ทั้ง
เออ
ตู้แช่
แม่น
แต่เบาแอร์แล้วก็
แต่ว่าเปลืองไฟบ่คุ้มค่าดอก <chuckles>
บ่เปลืองแต่ตู้ข้อยใช้ก็บ่เปลือง
เออ ไฟรัฐบาลกับไฟหอมันบ่คือกันเดะ
เอาอยู่พุ่นเด้ปุ้ย อยู่หอ
พี่บ่ได้มาใช้อยู่
ไฟ
อยู่
เรือน
หอ
หอหน่วยละแปดบาทพุ่นเด้
พู้นน่ะเออ
บ่ถือแล้ว อั่น สิแล่นไปเอาดอกมาใส่สร้างอยู่เรือนพี่ก็ได้
ติ
มันจั่งค่าไฟถูก
เอามาใส่ผิดเลย
แม่น
<chuckles>
อยู่หออย่าไปอันนั้นเถาะมันแพงอีหลี
อืม
เอาอยู่หอ
ฮะ
เอา
โซดาลงเด้อบัดนี้
อืม
<laughs>
บ่เปิดไว้แต่โดน
ถ้าโดนเลย
ตัวสิเซาช้าแล้ว
เปิดเร็วเลยมันสิเซาสายจากพู้นโอ
ถ้ามานั่งท่าจะเปิดอย่างเดียวเดะนี่
๊ย คักแท้พี่น้อง พู้นน่ะ อื้อ ฆ่าเชื้อเรียบร้อย แช่ไว้จักคราวก่อน ให้มันหายคาว ให้มันได้คาวเดียวก่อน
ข้าวเดียวหมด
อืม
คือบอกใครสั่งให้นะ
มันคือคักคือแหน่
ไปแต่ยิงอันไปยิงป่าเอาเบ้าปุ๋ยคือนุ่งผ้า
เอามา
ฮะ
เฮ้ยที่สั่นที่น่ะโว้ยกล้าเบิ่งได้เป็นแนวนี้
ห่วย ไปซื้ออยู่ไสบ่ข่อยยืมใส่ในเพียง
แว่นตาบ่เห็นหุ่ง
เอาเอาไปเสียมาลองมึงเอา
คันข่อยบ่ใส่มันแม่นยิงสิเป็นจังได๋เอา
บอกพี่กัดแน่เพียง
มันน่ะผ้ากับมันนุ่งคือกันนี่ติ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้ดอกนี่
ใส่เข้าไปแล้วมันคืออยู่กันสาดรถสิบล้อ
เออ เออ
แว่นตาไปทานย่ำพอดีลูกซื้อปืนยิงปลาให้ลองมึงซื้อแล้วพี่น้อง
ทากันหยัง
ลอง
ยิ่งไงมัน
แม่นแม่น
กันแดดรึกันน้ำเดะเนี่ย
ถือเลย
มันไปล่องมือเรียกมาหั่น
จะไปใส่เงาใหม่ได้อล่ะ
ไปเห็นเราแม่นอีหลี
เห็นเนี่ย
เห็นปลา
เห็นปลาเพราะว่า
อ้าว คันใส่อันนี้มันเห็นปลาซั้นติ
เออ เห็นต่างกันอยู่น้ำขุ่นๆเดี๋ยวไปยังเห็นปลา
อ้ อ
มัน
เสย
ตะกี้
เป็นเงาตัวของมันแม็ก
อืม
ตะกี้
เห็นเป็นโตเลย
บอกน้อยๆมันนั่น
มันเป็นเงาเด้
ขนาดอยู่ใต้น้ำประมาณสิบเซนอยู่ไกลๆ
อ๋อ แว่นตายิงปลาว่าเถาะอ๋อ
แม่นแม่น
แต่พอว่าเห็นหมด แต่พอผ้า ผ้าบ่นุ่งโอ๊
บอกพี่กัดเนี่ยเปียง
ย ข้อยยืมไปใส่แหน่เปยัง
บอกพี่กัดเนี่ย
เออ
คันใส่แล้วอั่น
คัน
แม่ตาวิเศษ
คันสิใส่
ทะลุอันนั้นนั่นอย่ามาใส่แถวนี้เด้อ
เออทะลุ
มันนอนบ่หลับ
<laughs> ทะลุทางในเลยติ
อืม
เอ้า เอาแม่นหยังทางนั้นใส่แล้วติฮึน่ะ
บ่
ข้อยบ่ทันได้ ขวดสองใส่แล้วติ
เติม ใส่แล้ว
ขวดสองใส่แล้วว่าเป็นหยังขวด
ติ
เอาเผลอ
ซู
แรกเห็น
บ่ได้ยังว่าเนาะแผนกเปิดอย่างเดียวเด้เนี่ย
ซ่าใส่แล้ว เว้าโดนเลยจั่งซั้นล่ะ อือ พู้นน่ะซูซ่าอย่างคักเลย
ถ้ายิ่งแตะปลาอยู่หันเพียง
เสียไว้สักครู่กันพี่น้องแล้วจังเสียเอามาว่าง
<chuckles> เออ อืม เอา
สวยงาม
เห็นที่วะ
ซูซ่าจักหน่อยก่อน
ทัพพีมีไหมทัพพีอยู่นี่
พ่อปลูกบ่ตอนนี้จริง
เนี่ย
เฮียนในวงไหม
เอา ได้เวลาออกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
เพิ่นเงินชุมนุมกัน
ซ่าแล้ว ซูซ่า
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียวปืน
หือ
โอ้ยคนชินฮอดสิดอก
อืม
ขึ้นฮอด
ว่าแม่นน้องมะลิติ
เออมือได้บุญสิไป
เออ
มาดิ
เดือนพุ่นละ
ย่าม้วน เรียบร้อยและถาดหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวอีกถาดหนึ่ง รอสักครู่นะ
สักครู่สักคราว
น้ำซุปเราแซ่บไปเพียง
เป็นไดไปซิมเบิ่งน่ะ
ไปชิมแหน่บ่าวปุ๋ย
พอดีพอดีพอดี
สวัสดีครับพี่น้อง โอ
กำลังเฮ็ด้กำลังเฮ็ดอัน
อ้ายชายเพิ่นมายามตัวเนี่ย
ครับคนรอ
นี่พี่น้องครับคนรอมาผู้เดียวไป
คนรอคนรอ
มาครับกันสามคนครับครับ
เอา
โอ้
เพิ่นบ่ได้ลงแม่นบ่ เพิ่นย้านกล้องบ่คือจั่งใดเนี่ย
พอดีอันงัวผูกกันมา
เดี๋ยวจะกินเนาะทางนั้นเนาะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หามากินข้าวนำกันครับพอดี
เออพอดีพอดี
กำลังเห็นน้องกินแล้ว
กำลังกำลัง
กำลังกินจุ่ม
พอดีครับ มาท่วมปลาข้าวกินข้าวนำกันก่อน
จ้า
เรามาสองรอบว่าเห็นวัยรุ่นจักเที่ยอยู่ เข้าไปในบ้านก็ลอกมิดซีรี
จ้า
อ่ะ
บางเที่ยว
มื้อนั้นเล่ายากครับมื้อนี้มาพ้อโตเป็นๆแล้วล่ะวัยรุ่น อ่าสวัสดีครับ โอ้เห็นหนังสือแล้วคิดย้านว่าแม่นคุณครูแหม อ่า
ช่วงนี้
ว้ายคือสิว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้
สมมติช่วงนี้ช่วงนี้
อ้าว
บ่ปุ๋ยไปเส้นเพิ่นมาติบัดนี้
เจ้าว่าเจ้าเมียไล่ซื้อว่าเจ้าว่า
อันก็สิบ่มีชื่อผมติเนาะ
จ้า
อ่า
บ่มีก็สิมีมื้อนี้ล่ะว่าซั่น
มาแล้วคนรอพะนะเอ
ให้คนรอให้แหน่พะนะ
อคน คนรอ นี่
เอาเส้นมาส่ง
เอาน้ำใส่กะละมังมาพร้อมดึกไป
นี่ถือใส่พร้อมคนรอ
มาแซ่
อืม
คนรอใส่ง่าย พอดีว่ามีหยังมาฝากเนาะค่ะมีอันน้ำมีน้องมี
โอ้ ของฝากของต้อนครับ
ครับ
ใส่กรอกนี่ล่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนาะค่ะ
นี่ของฝากของต้อนครับพี่น้อง
อืมของฝากของต้อน
โอ
จ้า
้
โอ้
จากไสล่ะบอกกันนะ
ฝากอยู่
กล้วยทองแม่นบ่ครับโอ
จากร้านกล้วยท้องนะคะกล้วยท้องสัง
ครับกล้วยท้องครับ
้ก็สิว่าซั้นเห็นเสื้อเลานี่แหม
ฆพันธ์เอามาค่ะ
นี่พี่น้องครับกล้วยทอง
เสียงงามอยู่ว่าจี
จ้า
แต่ว่าเสียคนเคยเอาเงินต้องให้อยู่เสียสีดำ
งานเดี๋ยวจะไปเมื่อร้านกล้วยทอง
คุยกับเถ้าแก่หาเสี่ยพวกนี้มาให้อยู่ครับ
งามอยู่ตัว
ครับครับ
เอาเสื้อหล่อๆมาเด้อครับ เสื้อขี้ร้ายไว้นี่ใส่แล้วมันสิบ่หล่อนะ
ครับครับครับ ครับครับ
รอคือผู้ใส่อินตี
แม่น อะ นั่งเซามีแรงกันได้
หนังเสมียงที่หนังที่ทายก่อน
อืม
ครับครับเอาเอาเอา
อ่าขอบคุณหลายๆซั้นแหล้วอ้ายบ่มากินข้าวนำกัน
ครับ ไปกินปลาจุ่มน้ำกันไหม
บ่เป็นหยังหรอกครับ
โอ
บอกจะแก้ปน้นี้เด้อบอกใหญ่ๆปนนี้
ครับ
เอา
มีโอกาสก็ดีไปเล่นไปยามไป ครับ ซิมสิกอกเสียบอีกอยู่
แซ่บ
แต่ว่าฮอดมือบุญก็สิได้ไปคือเก่าละตั้งท่าไว้อยู่ละเอาขณะเดินทางปลอดภัย
บอก บอกเฒ่าแก่เพิ่นสำบายใจไว้โลดครับ เฮ็ดไส้กรอกไว้หลายหลายเด้อว่าซั้น
ใส่กรอกไว้เปลี่ยน
ทีมงานสิไปยามว่าซั้นเด้อ
โอ้ยยันว่าก็จะมาเอาแต่ใส่กรอกเนาะ
อืม อะ
บ่
แซ่บก็มา
พี่น้องครับ
ได้ว่า
ปิ้งกิน
ลาวกลับไปแล้วเด้อครับกล้วยทองสังฆภัณฑ์ครับพี่น้องครับพู้น
งานอยู่ตรง
ตรงข้าม
ร้าน
กับ
ว่าปีเฮานี่ล่ะ
งานบุญ
อยู่แถวๆไอ้
หนองแค้น
ตลาด
หนองแคน
น้อง
แม่น
ข้างหนองเนาะวัยรุ่น
แค้นเนาะ
แม่นแม่น
อะ
เดินทางไปพุ่นละเดี๋ยวได้ก็สิพยายามอยู่ดอก
งานบุญ
อะ
จะจ่องานก่อน
งานบุญ
เป็นไดมันคือคุณครูแท้เนาะบัดนี้
อันบ่ออกโอ้สายตาสั่น
อันนี้คือเพิ่นนั่นผู้ใดเป็นบุญเป็นงานเพิ่นสิให้ฟรีแหม
โอ๊ย ข้อยก็ท่าฟังตรงโดน
เอาหยังพี่
ใบใบนี่เป็น
มีน้ำเปล่าหนึ่งร้อยแพ็ค
เออ โอ้โธ่
เป็นกล้วยทองบ่เงิน
ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเด้
บ่
อืม
อ๋อ
น้ำเปล่าหนึ่งร้อยแพ็คเตาแก๊สหนึ่งชุด
โอ้
ซึ่งหนึ่งชุดหม้อแกงใหญ่โต๊ะเก้าอี้
เตาแก๊ส
แก้วใสหนึ่งลังถังน้ำแข็งกระติกน้ำใหญ่สิบใบ
อันนี้เพิ่นให้เลยแม่นบ่
ให้เลยคือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
ไม่เหมือนส่วนตัว
บ่
เย่
เอากระติกน้ำบ่
เขาก็เรียกว่าใส่กรอกคนแล้วติ
คืออยู่
พี่น้องฮะมากินปลาจุ่มก่อนพี่น้องเอ้ย
มา ก่อนสิเอาไส้กรอก
บ่มีอยู่ในนี่เด้
เอาแม่ตู้ไส้กรอกทางนี้เราคือมิดซีรีส์แท้แม่ตู้
น้ำน้ำก็ น้ำก็ได้คือ
บ่มี
คือบ่เดียดนี่ติ
กันเด้
ดอกมันฟด
อู้ยทางนี้ฟดบักคักเลย
โอ
มันฟด
น้ำเปล่า
้
แล้ว
พู้น
ร้อยแพ็ค
เดียดเดี๋ยวตัวนี้ได้การแล้วไหม
เอาน้ำแนวเราสิได้เลี้ยงพี่
มามามา
เอายานม่วนบ่ออกมาติหยา
เลี้ยงน้อง
เดี๋ยวก็มา
มาอย่ากินมาเลี้ยงทางพี่กันบัดนี้
อืม
อืม
ถาผู้เฒ่าก่อน
กำลังปรึกษากันว่า
ว้าว
ผักลงพี่น้อง
พี่น้องเดือดดวงๆเลย
น้ำมันบ่ว่าแล้วเมตูน
มันบ่เคยมี เห็นมาปุ้ยเอาซิม
คนดัง
<laughs> เขาซิม
เพิ่นเอาลงอยู่
<laughs> สิย่างไปใจเลยนี่
จักมื้อหนึ่งเราก็สิบ่ได้เข้าไปซิมใส่กวากเพิ่นติเรา
เขาซิมเขาซิม
เอาเพิ่นเอามาให้ซิมแล้วแหม
แต่มัน เอาว่าซื่อ
อืม
<laughs> ปาโธ
นี่คนละผ้ามาทางนั้น
่
มีอยู่ยาเอาลงแล้ว
อุตส่าห์ ดีใจยาวๆว่าเพิ่นสิมากินนั่นปลาจุ่มนำเราแหม
อืม
เพิ่นบัดกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะละมาแล้ว
แม่น
ข้อยปัดบ่ดีใจเด้ข้อยเห็นใส่เสื้อแดงถือหนังสือมาข้อยสิแล่นอย่างเดียวเด้อข้อย
ฮึตั้งท่าเด้ติ
ตั้งท่า
เดือดมันเดือดเอาถ่านอีกว่านี่เรา
หือ
ยังครู่สิมาไล่เอาเด็กหน่อยนักเรียนนี่แหม่เจ้า
อืม
เอาอันนี้ใส่นะ
บ้า
เอาใส่เลยเด้
คักอยู่เด้
สอนเฮาไปใส่สอนกลาง
ปลาลงไปพี่น้อง
บ่ซ่อนกลางเจ้าก็เอาเนี่ยจุ่มรถ
บ่เป็นน้ำแกงแบ่งกันน้ำ
นี่นี่ผู้ใดเอา
โอ้น้ำจิ้ม
จิ้มนะ
เอาทานตื่มอีกแน่เด้อ
ปาดเอา
ปลาลงไป
หยุมลงใส่กันเดี๋ยวลงโดนได้แล้วเดี๋ยวลงหลายๆมันถีเปื่อยก่อน
พอก่อน
มันหกสิบเจ็ดสิบนี่มันยังพอดีปลานี่เพราะว่ามันสุกเร็วไหม
แบ่งอัน น้ำจิ้มถ้วยน้อยเฮาอยู่ไสคัน
เรียบร้อยเด้พี่น้องเออ สุกไปแล้ว
สุกแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จะเห็นเป็น
สองถาดนี้ไงน้ำจิ้มปลาถ้วยไงหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็แม่น
คือกัน
อิลิพอนคือกัน
ว่าญาติพี่
สองถาด
ว่าญาติพี่น้องไม่เห็นน้ำจิ้ม
อืม แม่นไฟเฮ็ดฝีมือเต็มสูตรเด้อมันว่า
อย่า มา มา
มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบ่แล้วครับอยู่ไก่อยู่ไก่อยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมาแซ่บๆนำกันนำหมู่ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าปุ้ยเบ้าเอลูน้ำโขง
แบ่ง
มา
ได้เวลาแล้วเด้บัดนี้
แซ่บๆกันมื้อนี้ ในเวลาเอาแม่น้องไฟจวดมึงด้วย
ว่าเป็น แบ่งกันก็ได้ มันเดี๋ยวก็สิเหลือ เดี๋ยวขอน้ำจิ้ม
อ้าว
น้ำจิ้ม
อ้าว
กินน้ำ
ราด
บาดนี้
กันนี่ก็ได้ดอกจุ่มน้ำ
ลงไปพี่น้อง
เออ
กันก็ได้ดอกแค่คนละถ้วยได้เถอะ
มีรุ่นมาตักน้ำจิ้มคนละถ้วยวะนะ
อืม
กำลังแบ่งน้ำจิ้มกัน
จุ่มน้ำกันนี่ก็ได้ดอก
เออมันน้ำจิ้มแซ่บเลยสิแบ่งไผแบ่งมันซั่นเด้เดี๋ยวนี้
บ่มีหม่องว่าง
เออ
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
ฝีมือข่อยเป็นไดบัดนี้ติ
จุ่มน้ำกันนี่ละเฮา
เด้แม่นว่าเปลือง
แม่น
สุกแล้วมีตู้
มาซิมกันนะพี่น้อง
นั่นสุกแล้วเอาเลย
น้ำจิ้มราดลงไป
นี่คนมักผักเนาะ
ว่า มันก็สิฮ้อนเด้อเนาะ
ฮ้อนแล้วเจ้าฮ้อนบ่กันนะ ไปไปมันน่ะลูกเอ้ยแม่ขึ้นฮอดลูกแล้วล่ะบัดนี้ว่าเนี่ย
ตาพังย่อยๆออกมา
อืม
ขึ้นฮอดลูก
ไปอยากกินน้ำ
อืม
ว่าอืม
ไอ้เอ้ยมาเด้อมากินน้ำหมูลุงหมูป่าหมูเมียเด้อมื้อนี้คักเด้อ เป็นได้ว่าปุ๋ยได้จวดจะค้ำไป
กำลังสิชิม
เตี้ย
มาเด้อจ้าพี่น้องสุหมองสุบอนและลูกหลาน
อืม
น้องไอ้น้องไฟ
มาพี่น้องมา
สุผู้สุคนนั่นน่ะน้องไฟว่าอยากมาเด้อน้องไฟ
อื้อหือ ห่อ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 เตี้ย
แซ่บ
แอบเลยเห็นบ่
เมาบ่ได้ต้องยกอย่างเดียว
คนละอย่าง
ข่อย
มันบ่แม่นเมียง
ข่อยใส่มือข่อยใส่ข่อยได้
ลูกเลยเจ้าลูกเลย
ใส่ข่อยเนี่ย
เจ้าก็ยืนขึ้นโต๊ะอันแหม
ข่อยได้ใส่มือ
ของเฮาคือบ่มีเสร็จ
แล้วก็มาตัดเลย
โอ้ยเนาะ
ไม่ใส่
เอาน้องไผ่เขาเด้
เอาใส่แม่ปุ๋ย
น้องไฟเอาสินมาส่ง
คนรอ
เขารอไปใส่
คนรออยากอายพี่น้องได้เฝ้ากับพี่น้อง
โอ
แม่อุตส่าห์
หลาย
เป็น้เบาแล้ว
อ่านรถรอ
เป็นบ่าวแล้ว
เป็นเบาแล้วบ่อยากได้
เอาเดี๋ยวไปรุ่นกินน้ำมูยข้าวกัน
พี่น้องก็ไปกินน้ำเฮาซ้ำเนาะเสียดายเนาะเพิ่นไปกินน้ำ
แมนแมน ร้านก๋วยทองสังฆพันธ์อยู่ ตรงข้ามกับหนองแค้นเส้นทางไปวาปี ออกรอบนอกไปพุ่นละเส้นทางไปพยัคฆ์ โอ้บ้านเฮาไปใส่บริการหลายตัว
เพิ่นเพิ่น
ไปหลาย
อืม
บริการดี
งาน
แมนแมนบริการดี
ตามใจสุดยอด
ซื้อบ่ซื้อแจกแถมอย่างเดียวเด่น
โว้ย
เฮ้ยคักโพด
ผู้ใดบ่เอาเหน็บถุงเสียให้พร้อม
เครื่องงานบุญงาน
ไปไปได้หมดของแจก
แม่น
แม่น
งานขาวดำเครื่องงานบุญ
มาได้ไปนำ
ปั่นจักรยาน
ส่วนซุแนวล่ะมีฮอดรถเชียงเสียงพร้อมบ่เดะ
ผู้แนวของรถแห่
อือ
บ่เต้นได้ขี้หัวเพิ่นว่า
อืม
ว่าแต่ได้เปิดขึ้น
รถแห่เพิ่น
แม่น
ข่อยก็สิเต้นอยู่
คันว่าจั่งซั้น ปลาปลาพี่น้องกินน้ำกันมาเด้อ เอฟ ซี บ้านไก่บ้านไก่แซ่บๆกันมื้อนี้เฮาโอ้คักอยู่เด้ ไอ้ห้วยห้วยหอมห้วยห้วยอยู่นี่
มาเด้อจ้ะพี่น้องแฟนคลับสมองสบอนล่ะ บ่ได้เอิ้นบ่แล้วดอก
แล้วคือ
เดี๋ยว
อย่าฟ้าว
อยากให้พี่นี่น้องกินแนวแซ่บๆนำ
ไม่มาไปกินแซ่บกว่าเฮาสิ
คุยเส้นคือบ่ เอาเอาจานไปทางสั่นแหม
จัก
บ่ได้กินแซ่บกว่าเฮา
จักอยากให้เพิ่น
เออเอาอันนั้นยามาพี่
เห็นว่ามันแซ่บก็อยากให้พี่น้องมากินมาชิมเบิ่ง
เดี๋ยวเจ้าถ้าเอาใส่นี่
บอกว่า บอกว่าแม่นปลาโดนี่มันปลาเหลี่ยมแมบทีเดียวมันก็ เอาขึ้นกินได้เลยเด้
ป่าเหลี่ยมซื้อตัวป่าพวกห้อง
เตรียมได้อยู่คันมันหม้อมันนั่น
อืม
กัน
โอ้ มันโดดติ
เอาตะเกียบแม่จี
เอาตะเกียบที่เอาป้าผุด
น้ำจิ้มโอเคอยู่ แซ่บสมแม่นไผเฮ็ดอยู่ดอก
มาเด้อจ้ะ
อืมหมดพอดี
เอาลาวไปเหมือนโหลด
เอาหมด
โอ้หมดเด้อ
เอาลงมาเหมือนโหลด
เอาหมดโลด
เอาไปรุ่นเนาะ
โอ้
เส้นมันแข็งอยู่เส้นมันแข็งอยู่
โอ้ย
มาเซ็น
มันบ่ทันสุก
ข่อยว่าบ่ตัด
แต่มันต้องสุก
ถูกแล้ว
ข่อยว่าแล้วบ่ตัด
มันบ่ทันสุก
เอาใส่เขา
ไม่ได้ตัดบ่
เอาลงใส่อีกอ่ะลงใส่
ใส่หมดอัน
มันบ่ทันสุก
ข่อยว่าเอาใส่เขาใส่หมดห่อแบบบ่ตัดบ่ไปใส่มาใส่บ่
อ่ะ
ไม่ได้กินดอกเฮา
บีออกโลดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยว
เออ
เอาซ้อนไหม
เอาแล้วไป
ตอนตักเอา เดี๋ยวไป
เดี๋ยวปูมันข่อยเฮ็ดให้
ไปไหมไฟไหมคือสิบ่ได้กินดอก
ประตูก็ไม่กินน้ำตัวข่อยหรอก
โอ้ยซอยกันพี่น้อง
เออ
ไปแหย่หมู
เพราะว่าสาไม่ขี้คือบ่ลั่น
ไปแหย่หมูตัว
เออไปกินน้ำมัน
ตัวเดียวน่ะ
อืม
ไปแล้วไอ้ปุ้ยเจ้าเอาวันนี้ที่เจ้า
เอา อืม
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดซอย
ซอย
บ่หยัง
อืม
ยันลงหมอเต็มบ่หรอ
กินต้นก็ได้เห็นบ่
มัน
ไปซอยบ่มีตัว
บ่ ยังก็ค่ะ
อืม อืมเอาซ้อนเอาเอาถ้วยขึ้นมา
มันแม่นบ่ล่ะ แต่บินอยู่นี่ก็ว่าสามโมงเช้าแล้วเด้
เดี๋ยวบ่บอกแม่นไง จำบอกแม่นไงลุกขึ้นโต๊ะอันติ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตรงที่
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเบิ่งไม่ตู้ไม่รุ่นเล่นเส้น
กำลังกินแล้ว ไม่เห็นหยังดอกแบ่งสิ้นกัน
อืม อืม มันสิบ่ได้มีตัดมาตัดเอาติมีไง
แม่นแม่นแม่นไปนู่นอ๋อ
เนาะ
แต่เนี่ยตุ่นเพลงเนี่ย พูดผู้เอาเส้นแล้วบ่ตัดดีแล้วแล้วเอาลงเสีย เอาลงเสียเลย
เอาบัดนี้ ได้เดี๋ยวเด้อพี่น้องบัดนี้พี่น้องก็สิรุ่นน้ำพอแห้งเนาะ
กินแล้วที่
อืมได้กินแล้ว นี่ล่ะถ้าเป็นสาวบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวจักเที่ย
อย่างนั้นคือเดียว
เข้าร้านเราจีบมันบ่เป็นกินไม่แต่เขียบเดี๋ยวนี้เป็นแน่แล้วเด้
ไอ้ที่เจ้าส่วนน้ำจิ้มไปหยัง
แน่แล้วพี่น้องเฮ็ดจับเป็นแน่แล้วไม่ตะเกียบ
ตักแล้วก็เอาช้อนไปเลยพี่น้อง
ตรงคืออยู่เด้อติ
คอยหัดเอานะพี่รุ่นคอยหัด
มาแม่ช้อน
อืม
เอา
เอาใส่ ใส่ไหมผู้รุ่นนะ ไม่ได้หมอ
กินตอนคำก็ได้
เอาอัน หนังมา
หมอนมานำติ
หรือซื้อ นี่ใส่
นี่นี่นี่
ใส่ปุ๋ย
นี่แม่ใส่แหม่
นั่นหาใจติบัดนี้
ว่าออกให้ปูเอาเนี่ยเด้อปู
อืม อืมโอ้คักอยู่
เดี๋ยวข่อยเอาหนังใส่ เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงท่านน้อง
อืมลองกิน
อืม
บ้านห้องสิบ่หัก ไป
บ่อยากกับไผดอก
อ๋อนั่นเรียกว่าติ
บอก
ปลานี่อย่าลงหลวกโดนมันเปื่อย
ลูกฮ้อน
แม่นบ่
มันสุกโพดมันบ่แซ่บเนี่ยมันต้องออกหวานๆหน่อยๆมันสิได้รสชาติของของเนื้อปลาแหม
หวานกัน
แม่นบ่เสียวลองเบิ่ง
ย่านแต่บ่สุก
ห้าหกนาทีนี่สี่วิห้าวิโอน สามนาทีก็ได้
ยังมาละเปล่ามาลง สุด
อืม
มาลงอีกนะ
ปลา
แต่กี้เรา
นั่นแหม่
อ๋อ
เราบ่ค่อยได้กินเด้จั่งซี้เนาะ
บ่แล้ว
ชาติใดไปเอาโลด
แม่น
พาอั่น พาน้องไผกับน้องไอ้ไปหาอยู่บ้านสว่างโอ้ย ได้ตัวเราโลดไว้มันตามมันหมองกล้อง
ดีใจหลายจ้ะ
ดีใจ
โทรมาบอกหมู่แต่พันนั่นนั่นติ
อันนี้ปลาน้องไอเด้อพี่น้อง
ขนาดอันนั้น
ไปเรียนนำหาปลามาสู่หมู่กินนำ
ไผอยู่เด้อติ
ลองเบิ่งถ้าหมู่ได้แว่นตาใหม่บัดนี้
เออไผเป็นไผ จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าปุ๋ยอยู่พัก เบ้าเอลูน้ำโขงแล้วก็ขอบคุณร้านก๋วยท่องสังฆพันธ์ครับที่ แวะมาเล่นน้ำแล้วก็เอาของฝากของตอน มีโอกาสก็ยังได้ก็เข้าไปคือเก่าแล้วครับเสีย จะได้ก็เที่ยงนี้บ่ายนี้ผมยังรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า